แลนให้มันหันหัน ก็ย้อนผู้สาวคนที่เฮาเข้าไปหาเพิ่นงวกหน้ามาทำให้เฮาตกใจตะลึงในความสวยแบบสยองฮออยากห้องไห้ สู่พักกันอยู่ใส่ติมจะปล่อยปากกูเด้อสูตาเนี่ยโอ้ย
สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ อืม อันนี้คือบักม่วงเด้อค่ะเด้อ มะม่วงโดย เชฟยังต๊อกนะคะ เจ้าใส่อีหยังแน่นี่สับบักม่วง ใส่หอมแดง
แมน
กระเทียมพริกแห้ง
แมน
โอ้เรา
แล้วก็น้ำตาล
เรามากินด้วยยังต๊อกเรามากิน บักม่วง ตำบักม่วงอยู่ทุกมื้อ อาหารที่ยังต๊อกชอบที่สุดคือตำบักม่วงนะคะ ลองมาจากกาแฟไฟนะคะ โอ้โห น่ากินมาก อ๋อ เจ้า เจ้าซิมมาตินี่
ยังกินเลยบ่ต้องซิม
อันนี้ชัวร์เลยมั้ยนี่
แมนชัวร์
อือหื
มาตรฐาน
อ ค่ะ สีสันจัดจ้านนะคะ
เอาบ่ต้องชิมกัน
เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อืม
ทำได้แตกแล้วว่าจักกัน
อือหือ
ผู้ที่เบื้องน้ำมาไหม
ปาด
หน้าเด้อครับไอ้เด้อเราว่าทอดไก่อะ เอามา
<laughs> เอามากินกับ เค เอฟ ซี ดิ
เออ สิตามหมกห่วงกินลูกไก่ เค เอฟ ซี อยู่ข้างมาเนี่ย
ให้หมูฟังแคนบอกให้แลนให้มันหันหัน
อ่า สวัสดีค่ะนายห้าง อยากตอกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า ค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์นะคะ อืม อ่า คุยเด้อค่ะ คุย อันนี้คือตำหมักม่วง ตาด อือหือ นี่ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ให้เบิ่งใกล้ๆเด้อนี่เด้อ ตูด เอายังตอกกินแล้วค่ะ โอ้ รสชาติจังไหนเนี่ย เป็นจั่งใด
โอเคครับ
อืม <laughs> บ่มีผู้ใดกล้ากินน้ำเพราะว่าย่านแสบท้อง
ผู้สาวคนที่เฮาเข้าไป
ไปเที่ยวไส เออ โอ้ เมื่อวานนี้เพิ่นพากันไปอันบ้านคำก้อมเป็นจั่งใดเนี่ย
ม่วน
คนหลายบ่ แต่คนบ่หลายหรอกเนาะ เพราะว่า
หัว
หลบ หลบคนค่ะ ก็เลยพากันไปเล่นอยู่บ้านคำก้อม โอ้ย เออ เป็นจั่งใดเนี่ย เอ้า ยังต้องก็กิน ถ่าไก่ถ่า เค เอฟ ซี อยู่เร็วๆถ่าไก่ เค เอฟ ซี อยู่ ทีมงานค่ะ กำลังสิพาศึกษา ที่ไปศึกษาสิพาเลี้ยงปูนากัน เดี๋ยวเจลินจะพาทีมงานเลี้ยงปูนานะคะ หารายได้นะคะ โควิดมารอบนี้คือสิ
คือ
โอ้ เดี๋ยวเซียนพาเลี้ยงปูนา ขายสั่นก็คือบ่มีเงินใส่แล้วบัดนี้
เอาอย่างนี้เดี๋ยวอะไรเขา
ต้องไปไปถามรายละเอียดต้องไปศึกษารายละเอียดก่อนนะคะ
เฮ็ดปูดองเฮ็ดหยังอู้อะไรยัง
อืม อืม ต้องสั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาก่อน
อะไรเย็นอยากบอกแล้วเนาะ
อืม
ไม่ลงแล้วเรา
มะลิน่ะลิ้นมาเบิ่งแล้วมันมันมัน
ตั้งกับขวนเลย
มันเมื่อย
นี่มาเจ๊
ฮะ
ไอ้ที่โจไปวังสวนไอ้มะลิ
อ่า
ไอ้ท่านก็ผมเลี้ยงกับปู
เออ เออ
เลี้ยงกับปนันไปสวนมะลิ
เออ เนื้อที่สามสี่ไร่นี่เขาก็เฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์ขึ้นมาเนาะ
อืม
เจ้าอะไรไปสวนมะลิพวกไปสามเลย
เจ้าเป็นคนเสนอเองอย่าปากเจ้านั่นแหละผู้จัดการ
เออ โอ้ได้ห่างไงได้ห่างไงเนี่ย
แกผมไม่กล้าเถียงอะไรแกเนี่ยแกบอกว่าแกจะไล่ผมออก
ไปเสนอแนวไหนแนวนั้น
โอ้ขอขอตอนนี้
เจ้าพลาดแล้วเจ้าเสนอเองจะต้องรับผิดชอบเท่านั้น เอา
พอมันตากแดดลิ้นเมืองเรากับเป็นตะเมื่อยอะนะ
อ่า เพราะว่าเจ้าอยู่ในห้องแอร์มันโดนแล้ว
เออ
สมควรไปตากแดด
เออย่านย่านเป็นไอ้นี่ต้องต้องโดนแดดมากไง <laughs> เป็นห่วงไอ้ในห้าง
ต่อไปเจ้าที่อยู่ในห้องแอร์แทนน้องนั้นบ่
แวน
นางมันทักการในห้องแอร์หนวดต่อไป
เออ
เขียนกำลังกำลังฝึกกำลังฝึก
อะไร
กำลังเขียนเขียนบทเขียน
ใช่แกเขียนเพลงอยู่นะ
ไม่ออกซิงเกิลเหมือนคนอื่นเนี่ยออกทีสิบสองเพลงเป็นอัลบั้มเลย
เออ เป็นอัลบั้มเหมือนสมัยเก่าอะ
ต้องครบสิบสองเพลงมันจะออก
<laughs>
ออกทีเดียวเลย
อัลบั้มอย่างก็แทนเสื้ออัลบั้มมันก็ กาแฟไฟ เร็วๆนี้นะคะเราจะพบกับอัลบั้มเพลงจากใบปากกาของอะไรนะจะซื้ออย่างก็ท้องอย่างก็ จะซื้ออย่างก็ท้องอย่างก็ นักร้องเสียงอาถรรพ์ บุญทันทองคำกับอัลบั้มกาแฟไฟ ไฟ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 
ยัง
เดี๋ยวมื้อแลงเขาจะมีการถ่ายทอดสดด้วยค่ะเด้อช่องกกแต้เด้อช่องเสี่ยปุ๊เด้อ เรามาคุยกันดีกว่านะคะ เล่ามานะคะอ่ะเล่ามานะคะตอนแรกเด้อมื้อแลงนี่ละ
ที่ตั้งอุปกรณ์แล้วนะยังอ่ะ
เอาบ่ต้องติดไอ้อย่างดอกนี่นะเอาฉากมาไว้นี่นี่เอาฉากมาไว้นี่ตอนแรกว่าเสียนเขียนเขาเขียนออกได้ดอก
เออ
เอาปากกาไม่ติดเขียนแล้วก็มาติดกับอันนั้นเสือกอ่ะเล่ามานะเอาง่ายๆก่อน บ่นี่
กูนั่น นั่นเขียนเขียนงาม
อ่า เขียนแล้วก็เขียนกระดาษซื่อๆนี่แหละเอามาแปะ เอาค่ะอันนี้คือตำบักม่วงนะคะเด้อสูตรยังต๊อกกันแล้วก็กินอยู่ผู้เดียวไม่มีผู้ใดกล้าซิมอ้าวมาด้วยอะไร ปาด โอ้โห นี่คือไก่ เค เอฟ ซี ที่เสี่ยปุ๊คิดสูตรมานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เสี่ยปุ๊แล้วลงก่อน
เจ้าบองกันอยู่หันละ
หรือจะกี่ลงคลิปนี้
มาย่ามไม่ถามหาแต่เจ้าบองเห็นกินได้เสือ
ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดอ่ะ
ก็ตัวเธอน่ะละเห็ด
อ๋อฉันอยากเฮ็ดเองเด้อ
เออ
ปะโถ อุกแต่นี่คือพากันเป็นทั้งสร้างเป็นทั้งพ่อครัวเด้อค่ะเด้อ ทั้งช่างกล้องมือตัดต่อนะคะ อ่ะอ่ะเอาเจ้าบุคอนเดี๋ยวโอ้ยังตอกลัง <laughs> เรากำลังที่ซิมของเจ้าบ้างนะ โอ้ย นานมาแท้สิกินแล้วนี่
ยัง
เอาซิมเบิงซิมเบิงรสชาติเป็นไหนคือ เค เอฟ ซี บ่ ไอเฮ็ดหน้าคือเป็นแต่บ่อยากเสื้อถือแท้
บ่ไหว
เอ้ยบ่ไว้ใจเสี่ยผู้ได้เป็นผู้หมักนี่ เออไหน เออ หนังมันกรอบอยู่บ่ รสชาติก็โอเคอยู่ดอกแต่ว่ามันนั่น
อืม ต้องกรอบๆ
หนังกรอบอยู่ อันนี้อันอันนี้ดีอยู่ค่ะนี่อันอันเนี้ย อ๋อนี่คือ อ๋อคือซอสซอสสูตรพิเศษ
แม่นครับ
เออซอสสูตรพิเศษนะคะ
บ้านนอกเขากินแนวนั้นนะกินกับเค
อืม
เอฟ ซี
นี่ เค เอฟ ซี นะคะกับซอสสูตรพิเศษนะคะเราทำเองนะคะนำเสนอนะคะ โอ้ยข้าวเหนียวยังใส่มาแล้ว
แม่ลบ
อืม
สูตรสูตรผมครับ
เจนเจน
นี่สูตรผมนะเนี่ย
อ๋อ
แป้งน้อยครับ
อ๋อนี่ของพี่โจ้แป้งน้อยนะคะ
ว่าบ่ได้เอาแก้ววองของเขา
ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวนะคะเอาบ่มีผักสิพวกเราบ่พักกันกินผักบ่ อืม
ใครจะกินแป้งไหม
อืม ปีหน้าดำค่ะ อืม แซ่บค่ะแซ่บ
เฮ็ดดีครับ
เฮ็ดเองมาเนี่ยปลา ปลาแดกอยู่นี่บ่
เฮ็ดได้มื้อแล้ว
ปลาแดกนี่กระปุกอันใหญ่นั่นบ่โอ้ปลาแดกปลาคอทั้งนั้นเลยเนี่ย
แม่นครับ
เฮ็ดมานี่เป็นเดือนเลย เฮ็ดมานี่เป็นเดือนเป็นเดือนน่ะ
เขาตัดบท <laughs> บ่ตัดบทไปอีกแล้ว
ว้าวนี่สูตรแพงเหรอเนี่ยขอชิมนะกินเจ้าบอกเพียงนี่ด้วย
เหลือเหลือเจียวบอง
ผมมีซอสพริกเบื้องหลัง
เออนี่แหละค่ะซอสซอสสูตรพิเศษ ซอสสูตรพิเศษนะคะ
น้ำจิ้มนี่ทำอะไรแพ็คหนึ่งนะ
มันน้ำจิ้ม
เออที่ พี่จอนนี่เอามาให้นะไง
เออ
ว่าพวกเขากัน
ต้องซอสต้องซอสสูตรนี้แหละนี่นี่อันความเยี่ยวพูดนี่ซอสนั่นน่ะ
ร้อนแทนอะไรต้องลอง จอนมะกรูด
อือหือ
จับบ่ได้เลย
ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้นะคะเอาแทนแทนแทนช้าๆหน่อยนะแทน เออนะ
แทนไหนพี่ลองสูตรเองเนี่ย
อย่าเป่าเลย มากินหอนๆอย่าเป่าเลย
มันคือบกกรอบคือในอันนั้น
เอาอันนี้ทอดรอบแรกสองรอบแรกเอง พี่โจจะกินกระดูกเหรอเอาไม่ได้กินกระดูก
ผมจะลองแบบแบบ โอ้ย
อ่ะซอสสูตรพิเศษโอ้ยทายน้ำกับว่าทัน
ลองดู เปล่าครับวะ
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
กินหอนๆอย่าเป่าเลย
สร้างกล้องก็เลยจับน้ำว่าทันเอออย่างสิแม่แทนอ่ะซอสสูตรพิเศษนะคะแทน
มีเจียวบองสูตร เผ็ดด้วย
อ๋ออันนี้ซอสสูตรพิเศษ อ้าวอ่ะซาซาเออแล้วคายออกมาก่อนแล้วก็ใส่ไหม
ได้
อือหือ ว่ารสรสชาติมันคือ เค เอฟ ซี บอกรสชาติมันนะ
มันใกล้เคียงแต่เค
ใกล้เคียงอ๋อ
เอฟ ซี มันจะมีกลิ่นพิเศษ
อ๋อ
เวลาเขากินถึงหนังมันเข้าไปนี่มันจะมีกลิ่นพิเศษของมันเนาะ ไม่ใช่มักแหวนแล้วมักแหวนมันก็กินทั้งนี้
เอ้ย หอนแห้งที่ใส่ซอสเอา อืมค่ะแต่ว่ารสชาติก็โอเคค่ะใกล้เคียง
เราไม่กินมันก็เหมือนแป้งแล้วมันใส่อย่างโมโห
อันนี้เจียวบอง
เขาจะหมักมาแค่ให้ทางนี้ทอดเฉยๆ
ต้องไม่ได้มันจะมีรถมาส่งมั้ง
อืม
แต่นี่เขาไม่ให้รู้หรอกความลับของสูตรเขา
เออธรรมดาอยู่แล้วเป็นธรรมดาอยู่
ไม่งั้นรู้หมดเลยสาขาย่อยใช่ไหมพนักงานในร้านรู้หมด
ใช่ เขาจะหมักมาให้นะคะถ้าเป็น เค เอฟ ซี ของจริง
แต่ละสาขาย่อยตามโลตัสทุกทีนี่มีหน้าที่ทอดครับ
อืม โอ้ซอสสูตรพิเศษ
โอ้ของหนามเมื่อกี้น่ะเขียนมัน
แซ่บครับ
ซุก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 แล้วไง
อย่างที่เดี๋ยวมากินกับแก้วเค็ม
นี่แหละ เดี๋ยวจะพาไปศึกษาเดี๋ยวจะพาไปศึกษาทีมงานไปศึกษา วิธีการเลี้ยงปูนะคะปูนาเด้ออีกจากมือสองมือเดี๋ยวพาไป
มันสิติดตาอย่างยังครับ ย่ามเขาเกี่ยวเขาคนดำหน้า กัดพวกเขาเขาขาตายไปนั่น
อืมเขาเขาสิ
เราจะเลี้ยงเอง
เลี้ยงแล้วก็ขาย
จะทำขายแล้วเนี่ย
จะทำขายพาทีมงานมีอาชีพ
ช่วงช่วงโควิดอ่ะ ช่วงโควิดมันไม่มีรายได้
มีรายได้ด้วยค่ะเด้อจากช่างกล้องมือกล้องมือตัดต่อก็กลายมาเป็น
เลี้ยงปู
เกษตรกรเลี้ยงปูนะ
แต่ว่าไอ้ร้อนร้อนมะลิบ่ออกหรือแม่นบ่ครับ
ซัมเมอรี่นั่นที่จริงพี่ก็อยากเฮ็ดอยู่เด้แต่ว่าผู้ใดมันตากแดดแห้งอะนะ
ตากแดดแล้วครับ น้ำหน้าดำพร้อม
เออมันตากแดดแล้วแดดแบบแดดแบบแรงๆเลยอะนะ
ไปซื้องัวเขาเนี่ยต้องมาเลี้ยง
เกี่ยวหญ้าเออ
ฮะ
บ่แม่นมันมันใช้เวลาโดนโพด อันเลี้ยงวัวนั่นอีหลีเดะ
ไม่ต้องไปคนเป็นแม่ของเรา
เป็นปีพู้นน่ะ ซื้อมาแล้วขายไปน่ะโอเคอยู่
ไปจับขาย
เออ
แต่เรา
มันช้าโพดพี่ท่าบ่ได้ดอกจั่งซั้นน่ะ
ก็ต้นตาลหลาย
อ่ะค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะทีมงานเพิ่นกินเด้ออ้าวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะคะเดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยเด้อผู้ใดเมื่อบ้านไปกรุงเทพก็ได้จ้า